มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มรปภวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยทะเลาะแล้วก็มีเรื่องกับรปภรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบ ปีนะฮะปรากฏว่ามีการเนี่ยทำร้ายกันสุดท้ายเนี่ยฝ่ายอายุ ยี่สิบสอง เอามีดแทงฝ่ายอายุ ห้าสิบ ตาย เหตุการณ์นี้มีภาพกล้องวงจรปิดนะครับเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนนะ
มึงหลับกันแหละจริงๆไม่หลับหัวไม่หลับเลย เฮ้ย ไม่ได้เราพี่น้องกันไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ทำมึงไม่เอา โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย นี่นี่ โทรศัพท์หาหมอหน่อยนะผมโดนยิง
ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพนายเฉลิมเกียรติจริยะโชติภูมิอายุ ห้าสิบ ผู้ตาย ซึ่งมีอาชีพรปภนั่งอยู่ในป้อมรปภหมู่บ้านและได้มีปากเสียงทะเลาะกับ ผู้ก่อเหตุก็คือนายมานิตบุญมาอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับซึ่งก็เป็นรปภด้วยกันนี่นะ จากนั้นก็มีการลงไม้ลงมือกัน โดยนายมานิตนะได้ใช้มีดแทงนายเฉลิมเกียรติ หลังจากที่นายเฉลิมเกียรติรู้ว่าถูกแทงก็พยายามจะเดินออกไปขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านนะครับ แล้วก็บอกให้ช่วยโทรตามรถโรงพยาบาลให้หน่อยจากนั้นเขาก็ล้มฟุบอยู่กลางถนนนะ ส่วนนายมานิตคนก่อเหตุก็ได้เดินไปลากร่างของนายเฉลิมเกียรติเข้ากลับไปที่ป้อมรปภ ก่อนที่จะเอามีดที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งที่พงหญ้านะฮะเหตุเกิดหน้าป้อมรปภหมู่บ้านคุณาภัทระสามอยู่ที่ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเมื่อวานตอนสองทุ่ม ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบร่างของนายเฉลิมเกียรติจริยะโชติภูมิอายุ ห้าสิบ ปีนอนหงายจมกองเลือดมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่อกด้านซ้ายหนึ่งแผลแต่มันลึกนะฮะถึงอวัยวะภายใน ส่วนคนก่อเหตุนายมานิตบุญมาอายุ ยี่สิบสอง ปีรอมอบตัวกับทางตำรวจ และเป็นคนที่แจ้ง ไปยังสายด่วนฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้มารับตัวนายเฉลิมเกียรติเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาลแต่นายเฉลิมเกียรติเนี่ยเสียชีวิตซะก่อนนายมานิตบอกว่าเนี่ยผู้ตายเนี่ยกินเหล้าเมามาแล้วก็มามีปากเสียงกับผมเกี่ยวกับเรื่องงานจากนั้นก็มีการชกต่อยกันนะฮะเหตุการณ์มันก็รุนแรงขึ้น เขาเนี่ยผลักผู้ตายก่อนก็เลยถูกผู้ตายชกเขาก็เลยเอามีดเนี่ยแทงสวนไปนะครับ เห็นบอกว่ามีปัญหาสะสมกันมานานแล้วเอาเดี๋ยวลองฟังมานิดหน่อยฮะ
ใครเมา
คนตายครับ
ฮะ
คนตาย
คนตายเมา แล้วก็
แล้วเขากึ่ม ๆ มาครับ
อยู่ผัดเดียวกัน
อยู่ฝั่งเดียวกันครับ
ก็เลยไม่ก็เลยต่อว่ากัน
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มมีปากเสียงรุนแรง ก็ผมผลักเขาก่อน เขาล้ม
แล้วมีดเอามาจากไหน
เอามาจากบ้านครับ
ติดตัวติดตัวไว้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ติดตัวครับนิดหน่อย
ขณะที่นายสดิษฐ์บุญมาอายุ หกสิบ และนางธีรพรสิริสุขอายุ ห้าสิบ ซึ่งเป็นพ่อแม่ของคนก่อเหตุบอกว่าลูกชายไม่เคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหากับใครลูกชายมาทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่นี่ได้เจ็ดเดือนแล้วหลังลูกชายก่อเหตุก็ได้โทรมาบอกนะฮะบอกว่าได้แทงคนตายโดยไม่ได้บอกสาเหตุก็เลยบอกให้ลูกเนี่ยรอมอบตัวกับทางตำรวจก็รู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจนะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เอ่อทางตำรวจก็เนี่ยเดี๋ยวสอบสวนนะฮะ ดำเนินการทางกฎหมายกันต่อไปนะครับก็เป็นปัญหาส่วนตัวเรื่องงานนั่นแหละฝ่ายผู้ตายเนี่ยอายุห้าสิบฝ่ายคนก่อเหตุอายุยี่สิบสอง ห่างกันเนี่ยเรียกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะครับ ทางตำรวจได้แจ้งข้อหากับรปภ.รุ่นเด็กนะฮะบอกว่าเนี่ยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและดำเนินการสอบสวน เพื่อที่จะสรุปสำนวนคดีกันต่อไปนะครับ